กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายหนุ่มคนหนึ่ง เป็นคนตัดฟืน ทุกๆวันเขาต้องตื่นจากบ้านมาตัดฟืน เขาทำอย่างนี้เพื่อต้องหาเงินเลี้ยงชีพ เขามีความตั้งใจที่จะตัดฟืนให้หมดโลก ให้น้ำท่วมโลกตายกันไปหมด
เย่เย่เย่คันฮูไม่รู้เป็นอะไร
เขาร้องเพลงอย่างมีความสุข
ไปเลย
เพราะเขาได้ตัดฟืนจนน้ำท่วมกรุงเทพเรียบร้อยแล้ว และบ้านเขาก็น้ำท่วมด้วย
ท่วมกรุงเทพ บ้านเราก็ท่วมกันแต่เราต้องการฟืนนี่
เขาไม่สนใจว่าน้ำจะท่วมเท่าไหน เพราะเขาต้องการฟืน จนในที่สุดเขาก็ได้เจอกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อหนึ่ง
เฮ้ยหมอเฮียอะไรวะ
เขาไปเจอกับป้ายป้ายหนึ่งที่ติดอยู่ตรงบ่อน้ำ
เฮ้ย มันบิดแอคนี่วะแต่ว่าทิ้งขวานนี่ เอ๊ะ เราจะถูกหวยบ้าง
เวลาผ่านไปประมาณ1 นาที ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาเริ่มกระวนกระวายสับสาย
เอ้ยไม่เห็นถูกหวยสักทีวะ
เขาวิ่งวนรอบบ่อน้ำ
เฮ้ยหรือว่ากูจำวันออกหวยผิดวัน
เขาคิดกับตัวเองว่าไม่น่าทิ้งลงไปเลย จนสุดท้ายเขาก็เครียดจนอยากจะโดดน้ำตาย
เออ วะ
เฮ้ย เขาไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
เออ เราไม่น่าทิ้งขวานออกไปเลย เราก็นึกว่าจะถูกหวย โอ้เอ้ยซวยจังเลยวัน อ๋อ
สักพักหนึ่งก็มีปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติเกิดขึ้นที่บ่อน้ำแห่งนี้
เอ้ย เฮ้ยท่านเป็นใครเนี่ย
ข้าเป็นเทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่นี่ รอวันที่คนโยนขวานลงมาใส่หัวข้านั่นเอง
แล้วท่านไม่เจ็บหรอครับ
ไม่เป็นไรข้าไม่เจ็บโยนขวานแต่ละทีข้ามีถาดสแตนเลสรองรับอยู่
แล้วท่านเห็นขวานของผมบ้างไหมครับ
อ๋อ มันหล่นลงมาบนถาดสแตนเลสพอดีเลยอะ
แล้วผมขอมันคืนได้ไหมครับ ผมต้องการใช้มันหากินน่ะ
ขวานเล่มนี้ใช่ขวานเจ้าหรือไม่
ครับนั่นขวานผมเองครับ
แล้วขวานทองเล่มนี้ล่ะใช่หรือไม่
อ๋อขวานเล่มนี้ก็ของผมครับ
อ่ะนี่เล่มสุดท้ายละใช่ไหม
อันนั้นไม่ใช่ของผมครับไม่ใช่ไม่ใช่
เจ้าดูเป็นคนไม่มีสัจจะเลยเนี่ย ข้าก็ให้ขวานทั้งหมดกับเจ้าเพราะข้าไม่รู้ว่า ข้าเก็บไว้จะเอาไว้ทำตีอะไรอ่ะเอาไป
โอ้เย่เย่เย่วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มโลกเย่
ชายหนุ่มดีใจมาก เขา ก็ มุ่งหน้าไปตัดไม้ต่อทันที ชายหนุ่มดีใจอย่างรุนแรง เขาถึงขั้นเอาขวานที่ได้มา ไปตัดไม้ในป่าจนเกือบหมด
เอ๊ะเราลองใช้ขวานใหม่ดูดีกว่าว่ามันดีแค่ไหนกันเชียว
เขาตัดไปตัดมาสักพัก ก็มีชายผู้หนึ่ง เดินมาหาเขา
เฮ้ยเสียงใครมาน่ะ
สวัสดีครับผมมาจากกรมป่าไม้ผมมาจับคุณข้อหาบุกรุกเขตหวงห้ามของป่าแห่งนี้ครับ
แล้วทำไมคุณไม่ตั้งป้ายบอกผมไว้ล่ะครับ
อ๋อเนื่องจากงบประมาณเราหมดน่ะเราไม่สามารถตั้งได้
แล้วใครผิดกันครับเนี่ย
คุณนั่นแหละคุณเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วป้ายล่ะครับ
อย่างที่บอกไปงบหมดเราไม่สามารถปักป้ายได้คุณก็รู้ว่าเขตป่าแห่งนี้และอีกมากเป็นเขตหวงห้าม นี่คุณไม่รู้เหรอเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
โอ้ไปอยู่ไหนมาวะ
ต่างประเทศครับ
ผม ยังไงก็ตามถือว่าคุณมีข้อหาติดตัวแล้ว
แล้วผมต้องทำไงดีครับเนี่ย
อย่างน้อยคุณก็ยังโชคผมจะพาตัวคุณไปขึ้นศาลเพื่ออาจจะลดโทษ เหลือครึ่งหนึ่งได้ยังไงคุณก็ติดอยู่แล้วแหละ
ตกลงครับ
สุดท้ายแล้วชายหนุ่มก็โดนคุมตัวไปเข้าคุก และสุดท้ายก็ได้รับโทษประหารชีวิต ในข้อหาตัดไม้ทำลายป่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การตัดไม้ทำลายป่า ทำให้ต้นไม้ตาย จบบริบูรณ์ครับ